ซื้อบ้านที่มีแต่เสาโคตรอันตราย ล่าสุดมีผู้รับเหมาโกง จ่ายตังจ้างผู้รับเหมาไปแล้วทิ้งมูลหนี้หลายร้อยล้าน บ้านอะพอเราสร้างออกมาเสร็จมันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นได้เยอะ บ้านไม่ตรงแบบ เปลี่ยนสเปค เปลี่ยนวัสดุ แล้วระยะเวลากว่าจะสร้างบ้านเสร็จมันก็นาน ถ้าสมมุติว่าไหนๆเราต้องซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรอยู่แล้วนะ แนะนำซื้อบ้านที่มันสร้างเสร็จแล้วค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้เห็นไปเลยว่าแบบบ้านหรือว่าอะไรก็ต่าง defect ที่มันเห็นการเก็บงานอะมันจะได้เห็นทรงที่ชัดเจน ถ้าคุณต้องซื้อบ้านที่มีแต่เสานะ อันนั้นคุณไปซื้อที่เองไปเสี่ยงเองดีกว่า ไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านหมู่บ้านจัดสรร ยุคนี้นะกลโกงผู้รับเหมาก็เยอะนะ ล่าสุดมีผู้รับเหมาโกงกันไปเนี่ยมีคดีจากลูกค้าที่จ่ายตังจ้างผู้รับเหมาไปแล้วกว่า สามสิบ รายทิ้งเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนเพราะมูลหนี้หลายร้อยล้าน แบบเนี้ยก็มีความเสี่ยงอะถ้าซื้อบ้านสำเร็จแล้วอะความเสี่ยงมันลดลงไงลดลงในการโดนผู้รับเหมาเท ลดลงในเรื่องของการสร้างบ้านไม่ตรงแบบ การสร้างบ้านที่มันสำเร็จแล้วมันมีความเสี่ยงน้อยกว่าเยอะอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยทันทีค่ะซื้อบ้านสำเร็จแล้วดีกว่าซื้อบ้านที่มีแต่เสาเอาให้มันเสร็จไปเลยดีกว่ายุคนี้